คนตายครับมีแต่คนตายได้มิวสิกผมเออ อันนั้นคอยบ่รู้ได้ของไผ กูงงกับลูกศิษย์เอากระบอกแล้วผมเอาแต่คนตาย กินตลอดกินผู้เดียวตลอดบักซักนะเข้าใจไหมสู้บ่รู้จักเอ้ยมันจะเฮ็ดของมันเป็นจังซี่บ่เนาะเอ้ย สู้จำนาได้บ่ละญาติสู้ตายมาแล้วเออ ผู้นั้นคนเด้อฮอดบ่รู้ซ้ำ แม่นบ่ เออบักมากวายเสร็จกูอีกแล้วเพื่อนกูอีกแล้วมาร์คซักเคอร์เบิร์กว่ากูกูก็เขียนหนังสือมันอ่านไง อะไรลูกฮะ เออไปเลยลูกเออ กีตาร์ไป กีตาร์ไผก็ได้ก็ใช่ไหม บ่แล้วเออ หาทางเทียกีตาร์ขยับเองนี่แล้วว่า ถ้าเราเห็นจะเห็นถ้าผู้ใดเชื่อแน่หมู่นี่ ว่างมาดีนะครับเด้อ มึงว่าผีไม่จริงมาสักเขาเจ้าถาม ผมว่าผีเว้าพื้นผีนี่ ผมเห็นแล้วเข้าใจไหม เมื่องานศพแม่เราเนี่ย ขนาดกูเฮ็ดไปยังบ่สู้เขาเจ้าอยู่เด้อเออ ที่ว่าใคร มีห้อยมาจิกกินน่ะเข้าใจไหมเออสู้เบิ่งไปข่อยส่งสองสามแล้วไปอินเดีย